ก็ซักผ้าโชว์เลย
ใช่ครับผมก็เอ่อมาโชว์นวัตกรรมใหม่ครับผม Micro Wash ของ Attack นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาพัฒนาขึ้นมาใหม่ ก็เอ่อเอ่อมั่นใจได้ว่าสะอาดแน่นอนทุกคราบนะครับที่คิดว่าจะเป็นกังวลเป็นปัญหาอย่างซอสมะเขือเทศเมื่อกี้ได้โชว์ไปแล้ว
ค่ะ
อ่า
ช็อกโกแลตได้โชว์ไปแล้ว
ค่ะ
อ่าอ่า
คือว่า
ครับผม
เออ
ค่ะ
อ่ะนั่นแหละก็ซักออกมาสะอาด
เออ
ใสกิ๊ก
ค่ะอันนี้คือเป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่แบบว่ามาโชว์การ
เออ
skill เป็นพ่อบ้านแบบนี้
ใช่ครับปกปกติเราก็เราก็ซักเองอยู่แล้วนะ ก็จับจับเสื้อผ้าโยนเข้าใส่ในเครื่องซักผ้าอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำเลอะมากขนาดนี้ เราก็ใจแบบใจแป้วเหมือนกันนะเฮ้ยเราใส่เยอะไปเปล่า แต่ว่าพอหยิบออกมาก็สะอาดจริง
ที่เราถาม ที่ได้
หายไปหมดเลยคราบที่คราบที่เราทาไว้
ค่ะ
จริงๆเราก็ใส่พ่อบ้านอยู่แล้วเออ
ใส่พ่อบ้านอยู่แล้วช่วงนี้ก็ทำอะไรได้ก็ช่วยแม่บ้าน เพราะว่าเราก็ฝึกซ้อม
อ่า
ทำบ้านใหม่นะฮะอ่าอ่าอะไรใหม่ๆ
เออ
น้องหมากเรารู้สึกยังไงบ้างที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ครั้งนี้ครับ
โอ้ยดีใจมากครับก็อย่างที่บอกบนเวทีไปก็คือ Attack เราขึ้นชื่อว่ามีมาตรฐานแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่กับคนไทยมานานมาก แล้วก็แล้วก็เราก็เชื่อมั่นในความสะอาดในผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่แล้ว
ครับ
แล้ววันนี้เราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ก็ภูมิใจและดีใจมากๆ
ประทับใจอะไรใน Attack โฉมใหม่อันนี้บ้างครับ
ก็อย่างที่บอกครับก็เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เขาเอ่อคิดค้นมาแล้วก็เพื่อขจัดคราบที่เอ่อเอ่อคิดว่าจะซักออกยาก
อืม
อืม
ครับ
อะนะฮะแล้วก็พิสูจน์บนเวทีเมื่อกี้ให้เห็นจริงๆไปเลยว่ามันออกจริง
เออ
ๆ
ครับมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คน
อืม
เออ
รุ่นใหม่ยังไงบ้างครับ
เหมาะกับ
ยังไงบ้าง
ก็คือไม่ต้องแช่ไม่ต้องขยี้เพราะฉะนั้นแค่กดปุ่มเดียวกดซัก
เออ
แล้วก็เหมาะสำหรับเอ่อเครื่องซักผ้าทุกๆชนิดด้วยฝาบนฝาหน้าใช้ได้ทุกอย่างครับ
ครับอ่ะสุดท้ายฝาก
อืมฝากหน่อย
ผลิตภัณฑ์
ฝาก
เผื่อ
นี้หน่อยครับ
หน่อยค่ะ
เออพ่อบ้านแม่บ้าน
ครับก็อยากให้มั่นใจนะครับ ชื่อนี้ Attack เอ่อมั่นใจความสะอาดแน่นอน แล้วก็เขาบอกว่าไม่ต้องแช่ไม่ต้องขยี้แค่กดซักลดเวลาคุณได้เยอะเลยครับ
เออ
อ่าอ่าก็ขออนุญาตแซวแบบโชว์
เออจังหวัดค่ะ
skill เตรียมตัวเป็นพ่อบ้านใช่ไหมคะ
ฮะ
คือได้คุยกับ คิมยังไงบ้างไหมคะเรื่องแบบซักผ้าอย่างเงี้ยอันนี้ถามแบบ
เออ
โอ้จริง
ใครซักบ้างเลย
ๆ จริง ๆ เราสลับกันนะ
อ่าฮะ
จริง ๆ เราสลับกันก็เอ่อของน้องก็จะบางบางทีเขาก็อยากซักเอง
อ่า
ใช่เราก็เราก็ เราก็สลับกันแยกของใครของมันบางที บางทีเราก็ช่วยเขาก็ไปเอาไปซักบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราได้คุยกันไหมว่าใครจะทำอะไรบ้างเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานบ้านเออแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างครับ
เออแบ่งหน้าที่แบ่งหน้าที่
เหมือนเหมือนคิมเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่ล้างจานอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
เออ
เออ
น้องน้องไม่ไม่ล้างจาน
อ่า
เพราะเขาไม่ชอบเพราะว่าผู้หญิงอะเนาะเขาทำเล็บนะเดี๋ยวมือแห้งเดี๋ยวมืออะไรถูกไหมแต่เราก็ต้องรับหน้าที่นั้น
อ่าอ่าอ่า เราก็ต้องรับหน้าที่นั้น
แล้วก็ยินดีมากๆเพราะว่าเป็นคนชอบล้างจานมากๆอยู่แล้วใช่ตั้งแต่เด็กแล้วเป็นคนแบบเพราะว่าเพราะคุณแม่ชอบทำขนม
เหตุผล
อ่า
ทำถาดขนมเอ่อจานขนมอะไรอย่างเงี้ยมันๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเราชอบไง
อ่า เรากินแล้วก็ต้องล้างเนาะ เออ
แล้วพอพอมันสะอาดปุ๊บเราก็แบบ
เออ
เออเออ
ลงตัว
รู้สึกว่าภูมิใจอ่ะว่าแบบเออเรา
เออ
เราทำอะไรได้
เออ
แต่ว่าหล่อระดับพระเอกแต่ชอบล้างจาน
ชอบล้างจานได้ทำทุกอย่างได้เหมือนกัน
โอ
เออแส้ดงว่างานบ้านก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเรา
ส่วนใหญ่จะเป็นใช่ครับใช่เราก็เราก็ เราก็ไม่ชอบอยู่นิ่งๆด้วยไงเราก็อยากจะถึงจะไม่ซักผ้าเราก็จะถูบ้าน เออจะกวาดบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากให้เขาเหนื่อยด้วย
ถูบ้านกวาดบ้านด้วย
ใช่ใช่ไม่อยากให้เขาเหนื่อยใช่ใช่
ไม่อยากให้เขาเหนื่อยนะโอ้โห
ถ้าถ้าแบ่งกันร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือเราทำงานบ้านประมาณกี่เปอร์เซ็นต์คะหกสิบเจ็ดสิบ
หวานเจี๊ยบ
เก้าสิบ
โอ้โห
เก้าสิบเลยเหรอ
เอาเอาเอา แปดสิบแล้วกันแปดสิบแล้วกันแต่ว่าบางทีเขาก็จะมาช่วยบ้าง
อ่าเออ อ่า
มาช่วยใช่ถ้าเห็นผมทำอ่ะเขาก็จะมาช่วย
เออ
แต่ว่าหมากมีความเป็นพ่อบ้านเยอะ
เยอะไหมไม่รู้สิเราอยากทำเออ
แล้วอย่างเขาจะมีแบบทำอะไรให้เราบ้างคิดเขาบอกไหมว่าทำอาหารหรือจะดูแลเออยังไงบ้าง
ค่ะดีจัง
ใช่เขาก็เขาก็รับหน้าที่อย่างอื่นพาไป เอ่อ
ซื้อของเข้าบ้าน
กินข้าว <laughs> พาไปช้อปปิ้ง พาไปเดินเล่นพาไปนู่นไปนี่ครับผม
เออ เอ
อืม
ค่ะ
อ
ก็สลับกันนะเนาะแบ่งหน้าที่กัน
ช่วงนี้เหมือนแบบโกยเงินโกยงานเตรียมตัวสาธุ
โอ้ยสาธุ
เออ
พรีเซนเตอร์อะไรเงี้ยคือเก็บ
สาธุ
ก็เตรียมงาน
ตังค์แน่นอน
เก็บตังค์ครับผมเพราะ
เออ
ค่ะ
ว่า ก็ ก็เยอะเหมือนกัน
ก็ปาดเหงื่อ
ก็เราบอกว่าเราจะเต็มที่ไง
เอ
เออ่เออเรา
อ
เออ
พูดแล้วเราพูดแล้วเออ
พูดแล้วอ่าเต็มที่เต็มที่
ค่ะ
เออ
ครับก็นั่นแหละครับเราก็ยินดีมากๆที่จะทำให้ ทุกอย่างมันออกมาดีแล้วก็เป็นครั้งเดียวในชีวิตที่ได้พูดออกไปบ่อยๆมากๆก็คืออยากให้เขามีความสุขที่สุดในวันนั้น
ค่ะ
นะฮะ
หลังจากให้สัมภาษณ์ไปคิมว่าไงบ้างคะแบบโอ้โหทำไมหมากเต็มที่ขนาดนี้อะไรเงี้ยโอ้โห
ยิ้มไม่หุบเลย
เขาก็ดีใจเขาก็ดีใจแล้วมาบอกโอ้โหน่ารักจังเลยอะไรเงี้ยเขาก็มาชมแล้วเราก็ก็เราก็รู้สึกดีอ่ะพอพอเราทำ
เออ
เราเราเราได้ทำอะไรบางอย่างแล้วเขารู้สึกดีแล้วก็มาชมเราเราก็เออชื่นใจแล้วแค่นี้ผมก็หายเหนื่อยแล้ว
คะแนนเต็มร้อยได้ไปเลยตอนนี้
ได้ไหม
อย่างตอนนี้ค่าใช้จ่ายแบบว่ามันมันโดดกำ
ครับ
บานปลายไหมหรือยังไง
กำแพงเราสูงมันขึ้นบานปลายไหม
ไม่นะไม่นะสิ่งที่เราตั้งไว้ก็ยังยัง
เออ
ก็มันก็เกินแหละ
เอา
มันก็เกินแหละแต่ว่า
โอ้
มันไม่ได้เยอะมากถึงขั้นที่มันจะเขาเรียกว่าฟุ่มเฟือยเราก็
เออ
อ่า
เราก็ใช้จ่ายในสิ่งที่มันต้องใช้จริงๆเราก็เป็นคนที่กำน้องเขาก็เป็นคนที่กำหนดทุกอย่างถ้าสมมติว่าอะไรลดได้หรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงอะไรที่มันดีกว่าแต่ถูกกว่าอะไรเงี้ยเขาก็
เออ
manage ได้ใช่ใช่เราก็ไม่ได้ฟุ่มเฟือยขนาดนั้นที่แบบจะเอาเงินไปเททุกอย่างไป
มัน
ไม่ใช่
ครับอย่างพูดข่าวแต่งงานมันจะมีเรื่องแบบว่าทะเลาะกันจุกจิกอะไรเงี้ยเรามีแบบสักเรื่องไหมที่แบบเอ้ยอะไรวะ
อืมก็ก็มีนะก็มีนะก็ก็ไม่ได้ถึงขั้นทะเลาะครับแค่แบบว่าเราก็เป็น
เออเออเออ ไม่ต้องกัน
เราก็อย่างที่น้องให้สัมภาษณ์ไปบางทีเราก็แค่แบบรับฟังว่าเขาต้องการอะไรแล้วก็อืมก็เอาสิอะไรเงี้ย
อ่า อ่า โอเค เออ
คือเราก็ไม่ได้เสนอแนะความคิดแต่เราก็
อ่า
เอาสิก็ตามใจเขาแล้วเขาก็แบบเอ้ยทำไมไม่ช่วยคิดเลยผมว่ามันก็เป็นธรรมดา นั่นแหละฮะก็เรื่องแค่นี้ไม่ได้ถือว่าทะเลาะ
เออเออเออ
เอออันนี้คือกะจะทำงานจนถึงวัน ถึงวันกำหนดเลยไหมหรือว่ายังไง
ตอนนี้เหรอตอนนี้ก็เนี่ยครับก็ทำงานด้วยแล้วก็แล้วก็วางแผนไปด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็ยังได้ยังยังไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนาะเราก็ยัง
อือหือ
มีเรื่องที่ต้องจัดการอยู่ ใช่
ช่วงนี้คนชมว่าหล่อขึ้นเยอะเลยดูละครแบบ
เอาเหรอ
ออร่าเขาเรียกว่าออร่าว่าที่เจ้าบ่าวไง้
โอ
อืมขอบคุณขอบคุณมากครับ
เออ
ค่ะ
ก็ถ้าถ้าชมว่าหล่อก็ดูละครด้วยนะ
แล้วไงคะจากละคร
ขายเก่ง
แฟนละครว่าไงบ้าง
ก็ดีครับดียิ่งยิ่งเอ่อล่าสุดที่ on air ไปก็ดีครับกระแสตอบรับค่อนข้างดีเลย ก็บอกว่าก็ชื่นชมก็ชื่นชม
ค่ะหลายคนอยากเป็นโบค่ะอยากคาดหน้า เป็นโบทุกคนเลย
จะเป็นนีน่า
<laughs> หรอหรอ
อยากเป็นลีน่า
แหมแฟนคลับโบเขาเยอะนะ อยากเป็นอยากเป็นคุณกรณ์แหมแบบขโมยหอมตัวละคร
อ่า
เออ
ตลอดเลยอะไรอย่างนี้
ค่ะก็แบบฟินส่งท้ายแต่ว่าเดี๋ยวมีกับน้องย่าอีก
ใช่ก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ถ่ายเสร็จไปแล้วครับรอ
ค่ะ
on air ตอนนี้ก็จนกว่าจะได้รักกันครับ เรื่องนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึงที่ ที่ไม่เหมือนเรื่องนี้เลย
อืม
character
อืม
ไม่เหมือนเลย คล้ายๆ แต่ไม่เหมือน
เอาว่าเซอร์ไพรส์คนดู
อ่า
รอดูแล้วกันผมผมรอดูมากเรื่องนี้
อ่าฮะ
อ่ะจริงไหมคะมีคนจีบไปร้องเพลงแล้วเพราะว่าเห็นร้องเพลงประกอบละครแล้วแบบเสียงดีเลยโอ้
ยังไงดีล่ะ
มีคนจีบไหมเอ่ย
จริง ๆ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับ แต่ว่าเราก็เราก็ทำอย่างอื่นด้วยตอนนี้ก็อาจจะดูเวลาก่อนว่าถ้าสมมติทำได้จริงๆอ่ะเราก็อยากทำเพราะว่า
อ่า
ในเมื่อเราทำได้เราก็ควรทำอ่ะเนาะ
อันนี้ก็ชอบอยู่แล้วใช่ปะ
แล้วเออแล้วก็ใช่ใช่ยังมีแรงที่จะทำทุกอย่าง
อืม
โอเค
โอเค
เรียบร้อย
ขอบคุณค่ะหมดเลย
หมดเวลา โอเ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค
ครับ
ค่ะ